สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีข้อเสนอ จากเจี๊ยบก้าวไกล แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้นะครับ เจี๊ยบโพสต์อ้าง3ข้อควรยกเลิกคำสั่งห้ามขายเหล้าวันวิสาขบูชา เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นางอมรัตน์ โชคประมิตรกุลซึ่ง เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล อมรรัตน์ได้โพสต์ข้อความบอกว่าอย่างนี้ครับ ควรจะยกเลิกประกาศคำสั่งที่ไม่ค่อยมีเหตุมีผลนี้หรือแก้ไขให้เหมาะสมเพราะว่า1ยังมีมาตรการอื่นๆที่ควบคุมการดื่มเช่นตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ 2ประเทศเราไม่ได้มีแต่ชาวพุทธเท่านั้นแต่มีเสรีภาพในการนับถือศาสนาและ3แทบไม่มีบังคับใช้ในต่างประเทศและกฎหมายนี้ต่อยอดมาจากกฎหมายเก่าเกือบ50ปีแล้ว เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังที่รักครับก็เป็นผลมาจากวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ มีคำสั่งห้ามจำหน่ายจ่ายแจกเหล้ากับผู้ประกอบการฝ่าฝืนเจอโทษจำคุกคืองดจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดด้วยนะครับทั้งชนิดขายส่งแล้วก็ขายปลีกทั่วราชอาณาจักรตลอด 24 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่หลังเวลาเที่ยงคืนของคืนวันที่ 2 มิถุนายนจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 3 มิถุนายน หากผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 มาตรา 39 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ